โคตรถูกถูกแบบเกินปุยมุย <laughs> กระบะแคป TOYOTA REVO 2.4 Z EDITION นะครับ ปี 2022 นะครับผม คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อน 6,000 กว่าบาท ราคาโปรโมชั่นนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ 380,000 บาท กับเลขไมล์น้อยๆนะครับ แค่ 20,000 กว่าโล มาพร้อมไฟหน้า multi-reflector นะครับ กระจังหน้าโครเมียม ตัดสีดำเงา คันนี้จัดทรงลงล้อแม็กแฟชั่นสวยๆให้เรียบร้อยครับผม กระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวในตัวครับผม มาดูภายในกันพวงมาลัยปรับระดับได้ เนี่ย จะปรับขึ้นหรือปรับลงก็ได้ ตามที่ถนัด จอเป็นจอ touch screen สัมผัสได้เข้าบลูทูธได้ คันนี้นะครับ ภายในเบาะหุ้มหนังมาให้เรียบร้อยแล้ว ภายในกว้างขวางมาก สบายทั้งผู้ขับและผู้โดยสาร perfect สำหรับคันนี้นะครับ ไม่อยากให้แฟนๆหมวยเกตคาพลาดนะครับ กระบะผ่อนถูกๆ สภาพดีๆนะครับ คันนี้เลย สนใจทักมาได้เลยหรือคอมเมนต์มาได้เลยครับผม
ไม่ต้องวางเงินจองไม่ต้องกลัวยึดมัดจำ บริการจัดไฟแนนซ์ส่งรถถึงบ้านทั่วไทย ซื้อคนเดียวไม่ต้องมีคนค้ำ ฟรีเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลวใหม่ทั้งหมด หมวยหมวยเกรทคาร์รถยนต์มือสองสมุทรสาคร ร้านอยู่เยื้องบิ๊กซีมหาชัยคลองพุทธถนนเศรษฐกิจ เปิดทำการทุกวัน 8 โมงครึ่งถึง 6 โมงเย็น ถูกใจคันนี้เพียงคอมเมนต์สนใจใต้คลิปนี้ได้เลย ทักแชทหรือโทรด่วนหาเราได้ที่ 0621892555 ทุกวัน 24 ชั่วโมง